มีรายงานข่าวว่าเขมรเขาตอนนี้เขากู้เงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ ได้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ มันจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นไหมคะ
เออคือผมว่าการกู้เงินก็อยู่ในสภาพลูกหนี้นะครับยังไงเจ้าหนี้ก็ต้องบังคับให้ใช้หนี้อันนั้นก็ต้องดูกันไปแต่ว่าถ้ากู้เงินแล้วแบ่งงบประมาณบางส่วนมาซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ใช่ไหมครับมันก็ทำให้เพิ่มเขี้ยวเล็บแสนยานุภาพของเขาอยู่ประมาณหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดว่าเขาจะลบชนะไทยหรือว่าสามารถจะมีแสนยานุภาพเหนือกว่าไทยได้ในเร็ววันนะครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลาแต่ผมคิดว่าตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่น่าจะทำให้ฮุนเซนตกใจอกสั่นขวัญแขวนเหมือนกันนะครับก็คือการเดินเกมของเวียดนามเพราะว่าฮุนเซนกับฮุนมาเนตเขามีอภิมหาโครงการขุดคลองฟูนันเตโชใช่ไหมครับก็คือเชื่อมพนมเปญมาที่อ่าวไทย
อืม อืม โอ้ ค่ะ
แล้วเขาก็ยังแซวอีกว่าต่อไปนี้เขมรจะไม่ยืมจมูกเวียดนามหายใจอีกต่อไปแล้ว
อืม
เพราะการติดต่อโลกภายนอกหรือขนส่งสินค้าเข้าออกจะมาจากแปซิฟิกเข้าแม่น้ำโขงที่เวียดนามแล้วไปพนมเปญแต่ว่ามาวันนี้เขามีเส้นทางใหม่โดยไม่ต้องพึ่งแม่น้ำโขงที่เวียดนาม
อืม
นะครับจากพนมเปญยิงมาที่อ่าวไทยที่จังหวัดแกบเลยคลองยาวหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับก็ขุดกันไปเรื่อยๆคืบหน้าบ้างติดขัดบ้างนะครับแต่ว่าเวียดนามเขาไม่พอใจ
อืม
เพราะว่าขุดคลองนี้มามันจะทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยไปลงคลองและทำให้น้ำที่มันลงแม่น้ำโขงที่เวียดนามมันลดน้อยลงหรือเปล่า
อืม
ข้อสองก็คือเวียดนามได้คิดกลยุทธ์ใหม่ผมเช็คข่าวพอสมควรก็คือ
ค่ะ
ปากคลองฟูนันเตโชออกไปปั๊บเนี่ยจะเจอเกาะชายทะเลเรียกว่าเกาะฟูกัวกซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ แล้วเกาะฟูกัวกเนี่ยจะเชื่อมกับ ท่าเรือที่ฮาเตียนได้ด้วย
ค่ะ
ก็อยู่ในเวียดนามทั้งสองดินแดนเนี่ย
อ่า
นะครับแล้วมันดักปากคลองฟูนันเตโช
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเขาก็ทำสร้างสะพานถมทะเลนะครับเชื่อมเกาะฟูกัวกไปที่ฮาเตียน นะครับลองนึกภาพดูว่าถ้าเรือสินค้าวิ่งเข้ามาจะเข้าปากคลองฟูนันเตโชของเขมรเนี่ย
ก็เจอสะพาน
ก็เจอสะพานดัก
อ่า
ก็เจอสะพานดักนะครับแล้วก็ทั้งเกาะฟูกัวกับฮาเตียนก็จะเชื่อมเป็นฮับทางเศรษฐกิจที่เป็นประโยชน์กับเวียดนาม
อ่า ค่ะ
แล้วก็ทำให้ สมรรถนะหรือรายได้ที่ฮุนเซนฮุนมาเนตหวังไว้จากโครงการคลองเนี่ยมันมันพร่องลดน้อยลง
ค่ะ
นะครับซึ่งเวียดนามเขาทำแบบนี้เข้าใจได้เพราะเขาก็ไม่ยอมให้คลองนี้มันสำเร็จเพราะถ้าคลองนี้สำเร็จเขมรก็จะรวยแล้วท้าทายอำนาจทางทะเลเวียดนามมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็เลยคิดดำริขึ้นมาว่าเป็นการถมทะเล
อืม
สร้างเป็นถนนแนวยาวนะครับซึ่งตรงนี้เป็นไฮไลท์ที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่อ่าวไทยแต่ประเทศไทยก็ต้องเฝ้าระวังให้ดีนะครับเวียดนามช่วยดับฝันเขมรได้บ้างแต่ขณะเดียวกันเวียดนามก็จะมีอำนาจทางเศรษฐกิจมากในอ่าวไทยนะครับซึ่งเรือสินค้าจะเข้ามาตรงนี้มันจะมาถึงเวียดนามกับหรือเขมรเนี่ยมันจะมาถึงก่อน
ค่ะ ค่ะ
อี อี ซี ก่อนท่าเรือคลองเตยของเรานะครับ
อืมค่ะ